มารับบทแทนพี่พิงกี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงเราในฐานะผู้จัดก่อนสำหรับเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ทำไมคนถามปากสั่นอย่างนั้นนะครับ <laughs>
เพราะซ้อมมาตั้งแต่
ดู ไม่ได้ซ้อมมาคำถาม
แต่เรื่องไหน
เออ นั่งคิด dialogue ตั้งแต่เมื่อคืนครับผมครับก็นะครับก็จริงๆก็อย่างที่หลายๆคนทราบกันนะครับ ว่าเรือนชฎานางได้มีการหยุดถ่ายทำไปช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีการปรับเปลี่ยนนักแสดงนะครับ ก็ วันนี้ก็มีจักรจันทร์นะครับที่จะมารับบทชฎาพรนะครับสำหรับเรื่องเรือนชฎานางนะครับ เพื่อทำให้ละครเนี่ยสามารถถ่ายทำต่อไปได้นะครับครับ
จริงๆถ่ายทำไปกี่คิว
ทุกคนมองเหมือนเป็นโจทย์ผมอยู่ <laughs> หันมามองหน้านักแสดงนักแสดงคือแบบเยอะไหมครับ 20 คิว 20 คิวครับ ประมาณ 20 คิวครับ
ในส่วนของที่พี่จักรจันทร์จะมาแทนก็คือต้องเริ่มใหม่หมดเลย
<laughs> จะตอบเริ่มใหม่ก็
ไปเลยแมนแมน
<laughs> แต่ละคนแบบ เริ่มใหม่บางส่วนครับครับผมต้องใช้คำนี้ครับ เพราะว่าจริง ๆก็ มันจะมีบางอันที่ถ่ายทำไปแล้วนะครับพอเรามีการปรับเปลี่ยน character เนี่ยอะไรที่เป็น character ของชฎาพรเนี่ยก็อาจจะต้องถ่ายทำใหม่นะครับแล้วก็มีการเรื่องของการปรับเปลี่ยนเส้นความรักด้วย
บอกเขาไปเลยครับว่าถ่ายใหม่ทั้งหมดครับ
อ้าว ไม่เตรียมกันมาก่อนแล้วโถ่เอ้ย
ครับผมครับ
ดูผู้จัดดูกดดันจากนักแสดงนะ
ตอนนี้นักแสดงเหยียบเท้าผมอยู่ <laughs>
อีกหลังอีกหลัง
ครับผมครับครับก็ถ่ายทำใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
ครับผมสำหรับ เส้นรักนะครับผมก็จะมีนะครับหนักๆแต่ว่าอย่างสมมุติเส้นซิกที่แบบไม่ได้เกี่ยวพันกับชฎาพรเยอะอะไรเงี้ยมีเส้น Family อยู่อะไรเงี้ยอย่างพี่อ๋อม พี่อ่ำอะไรเงี้ยครับแล้วก็เส้นของแอรินอะไรเงี้ยครับครับเอ้ยแอรินก็เยอะอยู่แต่ยังถ่ายกับใช่ใช่แต่ก็ยังมีเส้นที่แบบไปกับแฟนไปกับชู้อะไรเงี้ยไปกับผู้ชายบ้างอะไรเงี้ยไป
จริงๆพี่ต่ายตอนนั้นเกิดเหตุการณ์นั้นเรามีแผนสองไหมครับว่าเราจะต้องทำยังไงต่อ
ครับ จริงๆ ตอนแรกก็ ตอนแรกเลยก็อยากคุยกับน้องครับ อันนี้ก็สารภาพตามตรงเนาะนะครับว่าเราก็ต้องสื่อสารกับนักแสดงก่อนเป็นหลักนะครับ แล้วก็ จริงๆ เราก็ไม่ได้ติดต่อ นะครับ ก็อาจจะด้วยน้องที่อาจจะไม่สะดวกที่จะสามารถคุยกับเราได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทางผมเองก็พยายามที่อยากจะเข้าไปเจอกับน้องเนาะข้างใน ซึ่งจริงๆก็มีนักแสดงหนึ่งท่านที่พี่นิวก็อยากจะเข้าไปด้วยนะครับ เพราะจริงๆก็อยากจะพูดคุยก่อนแหละ ก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่า make decision ว่ายังไงต่ออะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอด้วยการที่อาจจะไม่ได้คุยเลยอะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้เราต้องเดินหน้าต่อ ก็ปรึกษาหารือก็ประชุมร่วมกับช่องนะครับ ก็สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าก็ควรจะเปลี่ยนนักแสดงนะครับ ก็ ต้องขอบคุณจักรจันทร์มากนะครับ ที่มารับบทชฎาพร
ขอบคุณค่ะ
จริงๆ เราต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็เคยติดต่อไปเมื่อ ใช่ไหมครับ
ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกด้วยคือติดต่อจักรจันทร์ตอนรอบแรกด้วยครับแต่ว่าตอนนั้นคือน้องก็ติดภารกิจเนาะนะครับ
แล้วก็ไปผ่าหัวเข่ามาตอนนั้นยังไม่หายดีค่ะก็รู้สึกว่ายังลงบันไดแบบก้าวชิดอยู่เลยเนาะขายังใช้งานได้ไม่เต็มที่เดี๋ยวแบบจะมาเป็นผีแล้วก็จะหลอกคนยังไงก็เกรงใจกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาตอนนี้ก็รู้สึกว่า
ครับ
เราพร้อมแล้วสุขภาพโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จังหวะมาได้พอดี
จังหวะได้พอดีด้วยใช่
จังหวะได้พอดีมากๆครับตรงนี้คือโชคดีมากครับ
พอเรามารับบทตรงนี้เรารู้สึกกดดันไหม
ถ้าถามว่ากดดันไหมจริงๆแล้วจันก็คือไม่โฟกัสตรงนั้นส่วนใหญ่เวลาตัวเองจะกดดันก็คือจะกดดันละครรีเมคที่เคยมีชื่อเสียงในอดีตมาก่อนอะไรเงี้ยเวลาเล่นก็จะกดดันอันนี้ก็พยายามจะไม่กดดัน ถ้าจะกดดันก็คือกดดันเพราะว่าตัวเองอะห่างละครไปเกือบ2ปีเวลากลับมาเล่นก็รู้สึกว่าเรายังทำได้ไหมจะทำได้ดีไหมแล้วก็นักแสดงก็เป็นนักแสดงที่แบบอย่างพี่กบทรงสิทธิ์อย่างพี่นิวอย่างหนูนาอย่างเงี้ยเราไม่เคยร่วมงานด้วยเลยอย่างพี่อ๋อมอย่างเงี้ยทุกคนเป็นคนที่เราแบบอยากร่วมงานด้วยก็จะตื่นเต้นตรงนี้มากกว่า
อย่างตอนที่ติดต่อไปครั้งแรกกับพอมาเล่นครั้งนี้บทเปลี่ยนเยอะไหมครับ
ก็คือตอนติดต่อครั้งแรกจันรู้เลยว่าแบบสุขภาพจันยังไม่โอเคอะไรเงี้ยก็เลยปฏิเสธพี่ต่ายไปแต่ว่าก่อนหน้านี้พี่ต่ายก็ติดต่อมาเรื่อยๆนะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าพี่เขาก็อยากร่วมงานกับเราจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ ด้วยความว่าก็อยากทำงานด้วยพอตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเราพร้อมแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่แบบนึกถึงเราช่อง8นึกถึงเรา
คือจริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยคุยกันหลายเรื่องครับก็มีเรื่องที่แบบ
ก็คือจีบเยอะอยู่
เหมาะกับน้องจีบๆอยู่ช่วงนั้นก็จะมีเรื่องแบบเนาะชีวิตความรักอะไรเงี้ยที่ยังไม่สามารถแบบรับงานได้
ใช่ ชีวิตความรัก เวลายังไม่ลงตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตครอบครัวอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็เลยแบบพอส่งบทเรื่องนี้ไปคือเขาก็จริงๆก็มีเดินทางแผนเดินทางไปต่างประเทศนะครับ2 เดือนอะไรเงี้ยก็คือแบบยกเลิกตั๋วยกเลิกทุกอย่างเพราะแบบเขารู้สึก อินกับบทเรื่องนี้
เลื่อนไปก่อนเลื่อนไปก่อนอยากเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พออ่านบทรู้สึกว่าตัวละครก็แบบ
อ๋อเลื่อนโอเค ครับผมครับผมครับ ครับ
นานๆเราจะมาจันอะไม่เคยเล่นกับพี่กบเลยอะไรเงี้ยไม่เคยเล่นกับพี่อ๋อมเลยก็แบบอยากร่วมงานด้วยกับพี่นิวกับหนูนาเนี่ยยิ่งไม่เคยเจอเลยพี่นิวก็เจอกันผ่านๆตามงานอะไรเงี้ย ใช่ก็ไม่เคยได้ร่วมงานกันเลยก็รู้สึกว่า นักแสดงเรื่องนี้แบบหลายท่านอะไรอย่างเงี้ยอยากเล่นด้วย
มาคุยด้วยกันนะ
แล้วพอเราต้อง
ครับผมครับ
มาเล่นร่วมกับน้องที่ต้องเป็นเล่นเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
เราก็รู้สึกว่าเราเป็นน้องใหม่เพิ่งเข้าวงการ <laughs> เพราะว่าเรามากองคนอื่นเขารู้จักกันหมดแล้วอ่ะ
ครับผมครับ
เราก็เลยแบบว่ามาเนียนๆกับเขาแต่ก็สนุกสนานดีกองนี้คนเยอะดีค่ะ
อืม ครับ
ครับ
พี่เปีย เห็นบอกว่าบทเปลี่ยนไม่ต้องมีเปลี่ยนอะไรกันจาก
เปลี่ยนเป็นยากขึ้นกว่าเดิมครับเล่นยากขึ้นครับแล้วก็แต่ที่อย่างที่พี่ต่ายบอกมาผมก็เชื่อว่าเป็นวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับเราก็พยายามหาทางให้งานมันเดินหน้าต่อไปได้
ครับ ครับ
ผมพูดถูกไหมครับพี่
ถูกต้องครับ
ครับผม
เหมือนมีอะไรในใจนะครับคุณ
ครับผมครับ
พี่ต่ายทำไมถึงต้องเป็น
จริงๆต้องแจ้งว่าคือ ตอนก่อนที่จะตัดสินใจมาถ่ายใหม่ ก็มีการแบบเหมือนเอาที่ถ่ายทำทั้งหมดมาเรียงแล้วก็ร้อยตัดกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ตอนแรกก็ดู solution อยู่อะไรเงี้ยเราก็เห็นบางอันว่ามันน่าจะ มีส่วนการแบบ ขยี้เพิ่มนะอะไรเงี้ยสองคือต้องแจ้งว่าในบทเดิมเนี่ยรวมตัวกันเยอะมากครับทุกซีนเนี่ยคืออยู่กัน17คนอะไรเงี้ยซึ่งมันมีความยากต่อการถ่ายเยอะมากฮะ บางอันถ้ามาถ่ายใหม่แล้ว17คนอย่างฉากโต๊ะอาหารอย่างเงี้ย คือรับ insert ทุกคน แล้วก็ <laughs> คิวนักแสดงทุกคนคือเข้าฉากกันที17คนแล้วคือคิวแต่ละคนคือพี่อ๋อมพี่กบ พี่พิมพ์พี่ฝนพี่อ่ำคือคิวทองหมดทุกคนแล้วรวมตัว17คนแล้วก็หนูนาเนี่ยทุกคนนี้คือ ยากมากก็เลยต้องมีการปรับบทให้การรวมตัวน้อยลงเฉพาะซีนสำคัญเท่านั้นซีนแบบการตายงานศพหรืออะไรที่ Family เนี่ยต้องเข้ามาอะไรเงี้ยครับประมาณนี้
อย่าง20คิวนี่ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ของเรื่องมันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ก็30นะครับ30
ไม่แต่ขอย้อนกลับไปก่อนตอนที่ก่อนไปคุยพิงกี้ก็คือตอนนั้นยังไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนตัวใช่ไหมครับ
จริงๆเราอยากรู้ก่อนว่ามัน next step คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับทางน้องมันจะยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากจะให้ทางเรารอไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีอะไรที่เรา support ได้บ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอันนั้นครับ
อืม
ก็จริงๆต้องแจ้งว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แจ้งนักแสดงเลยครับคือเพิ่งจะมาแจ้งช่วงประมาณ 2-3 อาทิตย์นี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าประชุมกับช่องประมาณ2เดือนครับ
แล้วค่อยมาเริ่มถ่ายใหม่
ก็คือคุย ใช่ครับก็มีการเหมือนแบบ solution อะไรเงี้ยเอาของเดิมมาตัดการประชุมกันดูหาแนวทางอะไรเงี้ยครับแล้วก็เฮ้ยในกรณีที่เปลี่ยนคนน่าจะเป็นใครอะไรเงี้ยครับติดต่ออะไรเงี้ยแล้วก็มีการปรับบทเพื่อให้เข้ากับ character ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุยเรื่องโครงแล้วก็ make decision แล้วว่าเฮ้ยถ่ายต่อเดือนหน้าก็ ค่อยๆแจ้งทีละคนครับ
ของเดิมใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับพี่ต่าย
ครับผม ก็พี่อ๋อมตกใจว่าถูกเลขท้าย2ตัว <laughs> ปกติคือจะดูแค่ในคลิปว่า <laughs> ตอนโทรไปแจ้งก็คือพี่อ๋อมก็ ตาลอยครับผมว่าแบบ <laughs> ก็ครับผมประมาณนี้ ครับ ครับ
พี่ต่ายของเดิมมันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่ตัดมา
ขอบคุณมากเลย ประมาณถ้าตีก็เกือบ30นะครับ
ไม่ที่ใช้ได้ครับ
ที่เหลือใช้ได้
ที่ใช้ได้ที่บอกว่า
อยากกินน้ำลายสิ
นับศูนย์ใหม่เหรอครับ
ครับผม
ไม่ร้องไห้
พี่ต่าย
บอกเลยว่า
นะ
ครับผมก็
ชนะว่ามัน
ก็พี่นิวพูดแล้วเมื่อกี้
ครับผมประมาณนี้ครับครับ
คืออย่างนี้ครับ ด้วยความที่ขออนุญาตพูดแทน
ได้เลยครับผมมา
คือ ไอ้ที่เราถ่ายไปแล้วเนี่ยพอเราเห็นข้อบกพร่องอะไรที่มันไม่ดีไม่สนุกเนี่ยเราก็พยายามปรับแก้ไขให้มันดีขึ้นในครั้งนี้ด้วย
ครับผม
เราก็เลยเขียนบทใหม่ตั้งแต่ตอน1จนถึงตอนนี้บทมาถึงตอน6ถ้าถามว่าอันเก่าใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็อันนี้มันคือบทใหม่ครับ
ไม่แต่เราต้องบอกว่าบทใหม่มันจะสนุกขึ้นไงคะ
ใช่
เพราะว่า
ผ่านการแก้ไขแล้ว
เหมือนเราได้มีการ pre-test ไปก่อนแล้วว่าเอ้ยมันน่าจะออกมาเป็นแบบไหน
ไม่
ไม่แล้วพอมาใหม่เราก็พัฒนาให้มันดีขึ้น
ไม่ ไม่ ไม่คือตอนนี้ต้องแจ้งก่อนว่าจาก situation เนี่ยครับนักแสดงแต่ละคนได้รับผลกระทบไม่เหมือนกัน อย่างสมมติเส้นหลักเนี่ยคือต้องบอกว่าใหม่100%แต่ว่าอย่างสมมติพี่อ๋อมอย่างเงี้ยก็จะมีเส้นแบบหรือแอร์ลิน ครับผมครับ <laughs> อันรวมยังต้องถ่ายใหม่อยู่ครับพี่ <laughs> ครับผมก็จะมีบางอันก็ยังต้องใช้ได้อะไรเงี้ยอย่างเส้นที่เป็นแบบเส้นชู้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเส้นชู้ เส้นชู้เส้นแฟมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าของเส้นเนี้ยเขาโอ้โหเขา เรียกว่าลือนะครับ <laughs> ครับผมครับ
ทุกคน
แล้วก็มีนี่ด้วยมี
เวิร์กช็อปแล้ว
อย่ามาเวิร์ก
อันนี้ไม่ต้องเวิร์ก
ไม่ฉายไปตั้ง30%
แต่เดี๋ยวของจันอาจจะมีไปเรียนรำอะไรอย่างนี้หน่อยอะไรเงี้ยครับแต่เดี๋ยวรอให้แบบเข้าที่เรื่องบทเรื่อง character อะไรให้เรียบร้อย
เรื่องฉากเรื่องซีนนะครับแต่ละที่มันที่มันเป็นที่ยากมากแล้วก็แต่ละซีนมันยากมากเลย อย่างแบบ
ต้องบอกว่าของเดิมที่ถ่ายอะครับอย่างบ้านหลักอะเราผ่าสักประมาณ4 โล คือหมายว่า 4-5 โลครับห้องรับแขกเป็นอีกที่หนึ่งห้องทานข้าวอีกที่หนึ่งห้องนอนอีกที่หนึ่งก็คือ5 โลอะประมาณนั้นคือผ่ากันไปตอนนี้พอเกิดเรื่องก็อาจจะเหลือประมาณ2 โลครับ <laughs> แต่ก่อนมันจะแบบเดินทะลุซ้ายไปออกห้องรับแขกอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยตอนนี้ก็พยายามรวบทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นในโลหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ พยายาม เดินทางในการทำงานให้เร็วขึ้น
คาดว่าจะใช้เวลาถ่ายทำคิวกล้องเมื่อไหร่
มีนา
อันนักแสดงว่ายังไงคิวของเราแต่ละคนพี่จัด
นักข่าวอย่าเพิ่งชงนะ <laughs> นักข่าวดูชงนิดนึงครับผม
พี่จันเต็มที่
ครับผมครับ
ที่ก็มีพี่กบทรงสิทธิ์แซวว่าแบบอย่าเพิ่งท้องนะพี่ไม่อยากถ่ายอีกรอบสาม
เอาหรออย่างเงี้ย
พี่กบบอกว่าอย่าเพิ่งท้องนะจะบอกโอเคโอเค
เป็นเรื่องใหญ่จริง พี่ไหว้แหละจันอย่าเพิ่งท้อง
ประมาณนี้ครับครับ
ในแง่ของ
กบหาย
ทีมของเราที่ต้องเล่นพี่น้องต้องประกบไงต้องประกบเราสองคนทั้งนางและนนนี่
ก็จะไป
ต้องประกบตลอดเนี่ย ต้องมาเริ่มนับหนึ่งเนาะ
ไม่เป็นไรอะค่ะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่มีใคร คาดคิดได้เนาะใช่ค่ะแล้วก็ทุกคนก็เต็มที่ค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าอ่ะมันไม่ใช่เราคนเดียวที่ต้องทำทีมงานเอ่ยพี่ตายเอ่ยทุกคนต้องทำเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเราต้องแบบเหมือนมวลรวมไปให้ด้วยกันนะเราก็จับมือกันแก้ไขทุกอย่างให้มันได้ดีที่สุดเนาะใช่ช่วยกันใช่
ถือว่ามีเวลาซ้อมเรามากขึ้น
ใช่
แบบนั้นก็ดีค่ะ
เปิดมาอีกทีนนนี่เปิดโรงเรียนรำไทยแล้ว รำเก่งมาก
รำเก่งมาก
เวอร์ชันนี้รำเก่งมาก
ใช่
ครับ ครับ ครับผมก็
อุ้ย ผมคิดว่ามันเป็นคำถามที่คิดว่าจะไม่ถามแล้วนะครับเนี่ย ครับ
ครับผม ครับผมก็
แสดงไม่เข้าใจ
ครับผมก
ก็จากข้าวจาก3มื้อตอนนี้เหลือ2มื้อแล้ว
็ ตอนนี้ก็
ไอ้นิวเดี๋ยวเขาก็เชื่อ
ใช่ครับ บอกว่าช่วงนี้รักษาสุขภาพก็งดข้าวเย็นไม่ให้นักแสดงครับ กลัวใช่ IF ครับเขาบอกเพื่อสุขภาพก็ตอนนี้ก็จัดให้นักแสดงเริ่มกินภายใน8ชั่วโมงครับ ล้อเล่น
ไม่มันเป็นโครงการที่จะให้นักแสดงใส่ชุดลำได้ง่าย
<laughs> ครับ ถูกต้องครับผมอันนี้เดี๋ยวเขาคิดจริงจังกันไปหมดแล้วนะ
แซว
ก็จริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับอาจจะต้องกระทบแล้วก็อาจจะมีกระทบนักแสดงในบางส่วนด้วยอะไรเงี้ยเนื่องจากอันเดิมเนี่ยเรามีบทเนี่ยประมาณ27 EP อะไรเงี้ยตอนนี้ก็ด้วยระยะเวลาที่อยากจะทำงานให้เร็วขึ้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็นโยบายช่องด้วยก็มีการปรับเหลือประมาณ24ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ ถามว่ากระทบไหมก็กระทบอยู่แล้วครับแต่ก็ ตอนนี้รอบทครับผม <laughs> อันนี้สารภาพตามตรงครับวันนี้ก็เดี๋ยวประชุมบทครับเพราะว่าก็จะมีการดึงอันเดิมมาใช้อยู่บ้างอะไรเงี้ยวันนี้ก็จะหา solution กันเพราะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใหม่หมดเลยอาจจะ ทำงานไม่ทันตอนนี้อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีการใช้อันเดิมมาเพื่อ ปฏิปต่อแล้วก็เล่าเรียงเพื่อเดินหน้าอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องแจ้งว่าสำหรับเรื่องนี้มีต่างประเทศที่เขาซื้อไปแล้วด้วยครับแล้วก็ใช่ตอนเตรียมลงในต่างประเทศกันแล้วก็ไปมาปุ๊บก็ตอนแรกจริงๆมันต้อง เหมือน on air ในต่างประเทศสักประมาณธันวาอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนนี้ก็ขอมีการผลัดเปลี่ยนแล้วก็มาในมีนาก็ยังไงอาจจะต้องรีบเร่งในการจัดส่งอะไรเงี้ย ครับ
อันเรื่องของผีนิดนึงมีความน่ากลัว
น่ากลัวมันเป็นยังไง
ใช่เห็นบอกว่า
อย่างหนูนะ
เราอยู่กับผีเรารู้ทุกเรื่อง ก็อยู่กับมึง มึงกับสายผี
ครับครับจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้คือจริงๆเรื่องนี้เนี่ยครับผีเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของการแบบ ตามหาแต่ว่าไม่ได้เหมือนเรือนร่มงิ้วเนาะนะครับอันนี้ตามหาว่าจริงๆแล้ว ชฎาพรเนี่ยตายเพราะอะไรและใครเป็นคนฆ่าแต่จริงๆในขณะตามหาเนี่ยครับมันไม่ได้เจอแต่เรื่องของ ฆาตกรหรือว่าใครเป็นคนฆ่าแต่มันเจอความเลวของคนในบ้าน ที่ทุกคนที่เราเคยเห็นว่าเป็นอีกอย่างอะ พอไปรื้อหรือว่าไปสืบค้นเนี่ยก็ดันไปเจอว่าแต่ละคนมันคือ มันมีใต้พรมอยู่อะไรเงี้ยมันมีอีกมิติหนึ่งที่คุณเห็นแล้ว อีกมิติหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอะไรเงี้ยอันนี้คือความสนุกเพราะว่าจริงๆแล้วที่เห็นว่านักแสดงเยอะครับทุกคนจะมีเส้นของตัวเองแต่ว่าจะต้องติดตามไปกับหนูนาที่เขาจะเป็นคนไปตามแล้วก็ไปเปิดเรื่องราวแต่ละอันแล้วก็พี่นิวสองคนนี้ก็จะเป็นเหมือน ผู้สืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ยครับที่ไปตามแล้วก็ไปเจอเรื่องต่างๆครับส่วนอันนี้เป็นผู้นำทาง
จะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ใช่ <laughs> ก็จะอยู่ด้วยกันจะต้องสิงร่างต้องมาบอกว่าเฮ้ยไปตามเรื่องนี้สิอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นผู้ไกด์อะไรเงี้ยครับครับ
แต่ไม่กลัวผีกันเลยนะ
กลัวไหมครับกลัวไหมครับ
กลัวค่ะ แต่เรามี การบวงสรวงแล้ว
number one ค่ะบอกเลยกลัว number one ค่ะ
<laughs> กลัว ครับคนนี้กลัวไหม ครับผมครับ
มั่นใจ
ครับ
จัน
ครับ
แบบ firm หน่อยค่ะว่าแบบว่าละครเรื่องนี้สนุกแน่นอน
อืม
ละครเรื่องนี้สนุกแน่นอนค่ะเป็นเรื่องที่จันตัดสินใจกลับมาเล่นในรอบ2 ปีรับรองไม่ผิดหวังค่ะ
อืม ขอบคุณนะครับ
อันนี้ insert เดี๋ยว insert นักแสดงนิดนึง